เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพื้นที่วิลล่าหรูบริเวณหาดยามูจังหวัดภูเก็ตนะคะ โดยเร่งให้ทุกหน่วยงานนั้นดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ค่ะ เพื่อที่จะสร้างความชัดเจนและก็สร้างความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ทั้งเรื่องของการบุกรุกการออกเอกสารสิทธิ์ แล้วก็การดำเนินคดีต่างๆนะคะ หากพบว่าไม่คืบหน้าก็จะลงพื้นที่อีกครั้งค่ะ การลงพื้นที่ของนายนิวัฒชัยเกษมมงคลเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.พร้อมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสื่อมวลชนบริเวณหาดยามูตำบลป่าคลอกอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ตวันนี้ ก็เพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับกรณีศึกษา ภารกิจงานป้องกันการทุจริตประเด็น ติดตามสถานการณ์การบุกรุกที่ชายหาดสาธารณะพร้อมกับติดตามความคืบหน้ากรณีการบุกรุกพื้นที่สาธารณะหาดยามูของบริษัทเอกชนที่ให้เช่าวิลล่าหรูซึ่งมีพื้นที่ติดกับชายหาดยามูและการออกเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงดังกล่าวว่าถูกต้องหรือไม่อย่างไร หลังเกิดเหตุนายเดวิดชายชาวต่างชาติทำร้ายแพทย์หญิงขณะที่ไปนั่งบริเวณบันไดก่อนที่จะเกิดเหตุบานปลายจนนำมาสู่การเรียกร้องให้มีการตรวจสอบเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงดังกล่าวตลอดจนการรุกล้ำหรือว่าบุกรุกชายหาดยามูโดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเจ้าท่าภูมิภาคตำรวจผู้ใหญ่บ้านยามูให้ข้อมูลค่ะ
ถึงต้นไม้ที่อยู่กลางทะเลนะครับ มีการเรียรักโอเค
เลขาธิการปปช.เปิดเผยว่าการลงพื้นที่ครั้งนี้นะคะเพื่อมาดูว่าหน่วยงานของรัฐผู้มีหน้าที่รับผิดชอบได้มีการกำกับดูแลแล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดีไปแล้วหรือไม่อย่างไรหากมีการลุกล้ำก็ให้ทำการรื้อถอนออกไปค่ะ ส่วนกระบวนการพิสูจน์สิทธินั้นก็จะมี2ส่วนคือในส่วนของกรมที่ดินและในส่วนของปปช.ซึ่งนอกจากบ้านหลังที่เกิดเหตุแล้วนะคะก็ยังพบว่า
ไปเลยนะครับ เราจะมี
ตลอดแนวชายหาดที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมเจ้าท่า
แปลงก่อความเสียหายทางอากาศทั้งแปลงเลยไปจนจบข้างบนนี่คือแหลมที่ยื่นออกมาเข้าไปกลางทะเล
ก็คือจุดที่น้ำทะเลนั้นท่วมถึงสูงสุด
นะครับเพราะฉะนั้นทุกส่วนทั้งหน้าทั้งนี้และด้านหลังของแหลม
มีการวัดแนวเขตเอาไว้แล้ว และจากแนวปฏิบัตินั้นต้องมีการเว้นระยะ
ก็อยู่ในพื้นที่ที่เป็น
จากแนวของน้ำทะเลขึ้นสูงสุดขึ้นไปอีก 40 เมตรเพื่อเป็นแนวกั้นเขตซึ่งจากที่สังเกตเห็นก็อาจจะมีการลุกล้ำบางส่วนซึ่งก็ต้องไปตรวจพิสูจน์กันต่อไปค่ะ
กำลังดำเนินการไปถึงนู่นเลยนะน่ะ ตั้งแต่